สวัสดีครับเพื่อนๆ เมืองไทยของเราเป็นเมืองร้อนหลายๆคนจึงเลือกที่จะเติมน้ำแข็งลงไปในเครื่องดื่มเพื่อช่วยเพิ่มความสดชื่นและดับกระหายคลายร้อน แต่รู้หรือไม่ครับว่าน้ำแข็งที่ไม่สะอาดอาจมีการปนเปื้อนเชื้อโรคและสารเคมี ทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพของเราได้ วันนี้ Dr.DSS จะมาบอกถึงวิธีการเลือกซื้อน้ำแข็งอย่างไรให้สะอาดปลอดภัยให้ทราบครับ น้ำแข็งที่ปลอดภัยสามารถนำมารับประทานได้ ต้องผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุข มีวิธีการผลิตที่ถูกสุขลักษณะได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี การซื้อต้องสังเกตรายละเอียดบนฉลากและลักษณะของน้ำแข็งดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีข้อความว่าน้ำแข็งใช้รับประทานได้ ด้วยตัวอักษรสีน้ำเงิน สอง มีเครื่องหมายรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สาม มีชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต น้ำหนักสุทธิเป็นกรัมหรือกิโลกรัมที่ชัดเจน สี่ บรรจุอยู่ในถุงหรือบรรจุภัณฑ์ที่มีคุณภาพและอยู่ในสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาด ห้า หลีกเลี่ยงการรับประทานหรือซื้อน้ำแข็งจากผู้ขายรายนั้นหากพบตะกอนบริเวณก้นแก้วหลังจากน้ำแข็งละลาย หก หลีกเลี่ยงการรับประทานน้ำแข็งที่ใช้ในการแช่อาหารร่วมด้วย เนื่องจากบรรจุภัณฑ์ของอาหารเหล่านั้นอาจมีการปนเปื้อนทั้งจากเชื้อโรคและสารเคมี เจ็ด หลีกเลี่ยงน้ำแข็งที่ขนส่งโดยถุงกระสอบหรือน้ำแข็งบดบรรจุกระสอบเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดโรคต่างๆตามมากับน้ำแข็งที่ไม่ได้มาตรฐาน เพื่อความปลอดภัยอย่าลืมสังเกตรายละเอียดบนฉลากและลักษณะเหล่านี้ก่อนการซื้อน้ำแข็งทุกครั้งนะครับ